สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรนภา นกขาว รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาสรุปองค์ความรู้ที่ได้จากการเรียนในรายวิชา หลักการและทฤษฎีการบริหารการศึกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับความหมายของการบริหารนะคะ ก็คือ การบริหารมาจากคำสองคำก็คือคำว่าบริ ซึ่งแปลว่ารอบๆ กับคำว่าหาร ซึ่งแปลว่าการแบ่งนะคะ ซึ่งเมื่อนำคำว่าบริหารมารวมกันนะคะ ก็จะเกิดเป็นคำใหม่ที่มีความหมายว่าการแบ่งงานกันทำอ่าโดยให้ทั่วถึงกันนะคะ มีผู้บริหารคอยดูแลและติดตามผลค่ะ สำหรับความหมาย ค่ะสำหรับลักษณะของผู้บริหารนะคะ ผู้บริหารจะมีสองแบบด้วยกันนะคะ แบบแรกก็คือผู้บริหารที่บริหารด้วยศาสตร์ และแบบที่สองก็คือผู้บริหารที่บริหารด้วยศิลป์นะคะสำหรับแบบแรกนะคะ ผู้บริหารที่บริหารด้วยศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นผู้บริหารที่ยึดกฎระเบียบกฎเกณฑ์นะคะ การบริหารแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการบริหารที่ง่ายนะคะ บริหารคนได้ดี เนื่องจากว่ามีกฎระเบียบเป็นแบบเกณฑ์อยู่แล้วนะคะ ส่วนแบบที่สองนะคะ จะเป็นผู้บริหารแบบศาสตร์นะคะ ก็คือมีการบริหารงานแบบยืดหยุ่นนะคะ ตามสถานการณ์ การบริหารงานแบบนี้นะคะ จะมีการบริหารงานที่ยากกว่าผู้บริหารที่บริหารด้วยศาสตร์นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับโครงสร้างการบริหารนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองอย่างด้วยกัน ก็คือการบริหารงานแนวดิ่ง และการบริหารงานแนวนอนนะคะสำหรับการบริหารงานแนวดิ่งนะคะ จะ มีบุคคลทั้งหมด สี่ อย่างนะคะ ก็คือผู้บริหารระดับสูง ผู้บริหารระดับกลาง ผู้บริหารระดับต้น และบุคลากรระดับปฏิบัติการค่ะสำหรับผู้บริหารแนวนอนนะคะ ก็จะเป็น โครงสร้างขององค์กรที่ทำหน้าที่เหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ เช่นมีผู้บริหารหนึ่งคน แล้วก็มีรองผู้บริหารทั้งหมดสี่คนเป็นต้นค่ะ ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นระดับการบริหารงานและทักษะของผู้บริหารนะคะ เราจะเห็นได้ว่าผู้บริหารระดับสูงนะคะ จะมี ความคิดมากที่สุดนะคะ ส่วนผู้บริหารระดับกลางนะคะ จะมีการพูดคุยปฏิสัมพันธ์กับผู้คนนะคะ ส่วนผู้บริหารระดับต้นนะคะ จะมีการทำงานนะคะ จะเห็นได้ว่าทั้งผู้บริหารระดับสูง ระดับกลางและระดับต้นนะคะ จะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนทั้งหมดเลยค่ะต่อมานะคะ จะเป็นระดับผู้ปฏิบัตินะคะ จะมีความรู้ความสามารถ ตามระดับของตนเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะนี่ก็เป็นการใช้อำนาจของผู้บริหารนะคะ การใช้อำนาจของผู้บริหารนะคะ จะมีอยู่สองแบบด้วยกันก็คือ ผู้บริหารจะมีการใช้อำนาจตามตำแหน่งนะคะ ก็คือ position power นะคะ จะแสดงออกถึงกฎเกณฑ์ กฎหมาย ให้รางวัลชื่นชมบุคลากร และมีการทำสารสนเทศของข้อมูลค่ะสำหรับผู้บริหารที่ใช้อำนาจตามบุคคลนะคะ personal power นะคะ จะมีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านนะคะ จะมีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวในการบริหารงานค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นทฤษฎีแห่งบทบาทของผู้บริหารนะคะ จะมีบทบาททั้งหมด สาม บทบาทด้วยกันนะคะ บทบาทแรกก็คือบทบาทที่พอดี บทบาทที่ขาดไปและบทบาทที่ล้นเกินค่ะสำหรับ การที่จะเป็นผู้บริหารนะคะ ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมีบทบาทอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่การเป็นผู้บริหารที่ดีจำเป็นต้องมีบทบาทที่หลากหลายขึ้นอยู่กับสถานการณ์ค่ะ บางวันเราก็ต้องเป็นผู้บริหารที่มีบทบาทที่พอดี บางวันก็ต้องมีบทบาทที่ขาดไป และบางวันก็ต้องมีบทบาทที่แสดงออกมาว่าเราเนี่ยล้นเกินค่ะ ดังนั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละวันด้วยค่ะ ค่ะสำหรับทฤษฎีคุณลักษณะของผู้บริหารนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด หก ทฤษฎี ซึ่งจะเปรียบผู้บริหารเป็นสัตว์ชนิดต่างๆด้วยกันนะคะ จะมีทั้งหมด หก อย่างนะคะ สัตว์ชนิดแรกก็คือนกฮูก มีแพนด้า ฉลาม เต่า สุนัขจิ้งจอก และก็ช้างค่ะ ผู้บริหารแต่ละคนนะคะ ก็จะมีคุณลักษณะของผู้บริหารตาม สัตว์เหล่านี้นะคะมาดูอย่างแรกเลยนะคะสำหรับ บทบาทแรกหรือว่าทฤษฎีแรกนะคะ ก็คือนกฮูกค่ะ ผู้บริหารที่เป็นนกฮูกนะคะ ก็จะเป็นผู้บริหารที่มองการไกล มีการวางแผนให้กับองค์กรนะคะ รู้ลึกรู้กว้างและก็รู้จริงในเรื่องนั้นค่ะ ต่อไปผู้บริหารที่เป็นหมีแพนด้านะคะ ภายนอกนะคะก็คือดูดีค่ะ สามารถทำให้องค์กรเนี่ยมีหน้ามีตาในสังคมได้ แต่ถ้าจะทำงานให้ประสบผลสำเร็จก็คือจะประสบความสำเร็จได้ยากในองค์กรนะค่ะ ต่อไปนะคะ ผู้บริหารที่เป็นฉลามนะคะ ผู้บริหารแบบนี้ก็คือจะฉลาดว่องไวเด็ดเดี่ยวใช้ความคิดตัดสินใจได้ อย่างเฉียบพลันค่ะสำหรับผู้บริหารแบบเต่านะคะ ก็เต่านะคะขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าจะเชื่องช้าค่ะ ก็ผู้บริหารที่เป็นแบบนี้ก็จะทำงานช้าคิดช้านะคะทำให้องค์กรเนี่ยเสียผลประโยชน์ได้นั่นเองค่ะ ค่ะนะคะ ผู้บริหารแบบสุนัขจิ้งจอกนะคะ ผู้บริหารแบบสุนัขจิ้งจอกนี้นะคะ ก็จะ หยิบฉวยโอกาสนะคะ มีเล่ห์เหลี่ยมนำผลประโยชน์เข้าสู่ตัวเองหรือว่าเข้าสู่องค์กรนะคะ ต่อไปผู้บริหารแบบช้างนะคะ ผู้บริหารแบบนี้เนี่ยจะมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ช่วยพัฒนาองค์กรให้ก้าวหน้าค่ะ ดังนั้นนะคะ การที่เราจะเป็นผู้บริหารที่ดีได้หรือว่ามีลักษณะที่ดีนะคะ ผู้บริหารเหล่านี้นะคะ ก็ต้อง มีลักษณะที่หลากหลายขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้น ต้องนำลักษณะใด อ่าไม่ได้ต้องนำลักษณะใดลักษณะหนึ่งมาแสดงออก แต่ลักษณะที่จะแสดงเนี่ยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ที่จะทำให้องค์กรของเราเนี่ยประสบผลสำเร็จ บางครั้งเราก็ต้องเป็นผู้บริหารแบบหมีแพนด้า บางครั้งก็ต้องเป็นผู้บริหารแบบสุนัขจิ้งจอก หรือว่าเราเนี่ยต้องเป็นผู้บริหารแบบนกฮูกขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราจะพัฒนาองค์กรไปนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวพรนภานกขาว ก็ขอจบสรุปองค์ความรู้ที่ได้จากการเรียนในวันนี้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ